เก้าสุภัสรา ลั่นอยากเล่นหนังอินดี้เปิดรับแม้งบำกัดค่าตัวคุยกันได้ดีใจเทรนด์สาวตัวเล็กกำลังมา นักแสดงสาวเก้าสุภัสราธนชาติล่าสุดได้มาร่วมงาน First Premiere Press Conference Series รับรักออกแบบ Love Design ที่ SF World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จากนั้นเจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงความรู้สึกหลังมาเล่นซีรีส์ยูริครั้งแรกพร้อมเล่าโมเมนต์สุดประทับใจที่ได้ถ่ายภาพคู่กับโดยองค์ NCT ว่า เห็นบอกว่าพอได้มาลองเล่นซีรีส์ยูริแล้วติดใจมาก ใช่ค่ะรู้สึกว่าได้อยู่กับคนน่ารักแล้วมันสบายใจพอ เป็นผู้หญิงเหมือนกันก็ได้คุยเรื่องอะไรที่คล้ายๆกัน take care กันตรงไหนที่รู้สึกว่าไม่สบายใจเราจะช่วยดูแลกันต้องบอกเลยว่าตัดสินใจรับเล่นซีรีส์เรื่องนี้ ไม่นานเลยจริงๆ หนูดูเรื่องที่ฟรีนเบคเล่นตั้งแต่ช่อง3ตอนกลางคืนแล้วตอนแรกไม่รู้ว่า คืออะไรแต่ก็นั่งดูอยู่นานมาก จนถึงขั้นพิมพ์ไปบอกผู้จัดการเลยว่าถ้ามีซีรีส์อะไรแบบนี้ติดต่อมาอยากเล่นมา ถามว่าอะไรที่มันเข้าเส้นเราขนาดนี้คือหนูเป็นคนที่ชอบอยู่กับผู้หญิงสวยอยู่แล้ว ชอบมองเขาสมัยเด็กๆหนู ก็ชอบเซฟรูปพี่ๆเน็ตไอดอลมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ MSN แล้ว เวลาเราจะเป็นติ่งศิลปินส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมากกว่าหนูชอบผู้หญิงสวยชอบในเชิงที่ว่าอยากทำอยากเก่งให้ได้แบบเขา แต่เราก็เป็นคนสวยไง หนูไม่รู้สึกเลยค่ะ หัวเราะ เวลามองผู้หญิงสวยคนหนึ่งมันจะเป็น feel แบบเขาสูงเขาสวยเขาเก่งเราก็อยากจะเป็นเหมือนเขา ตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างเห็นเดินทางบ่อยเหมือนกัน ใช่ค่ะมีเรื่อยๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นงานแนวแฟชั่นเสียส่วนใหญ่ล่าสุด ก็เพิ่งไปมิลานมา สร้างเรื่องให้สาวๆคนอื่นอิจฉาอีกแล้วอ๋อที่ถ่ายรูปคู่กับโดยองค์ NCT น่าเหรอคะด้วยความที่อายุใกล้ๆกันแล้วเขาน่ารักปีที่แล้วหนูก็ได้ไปถ่ายกับทั้งโดยองค์ และมุนกายองซึ่ง nice กันทั้งสองคนเลยคือ เป็นไอดอลเป็นนักแสดงเกาหลีที่ไม่ถือตัวเจอกันก็ทักทายกันถามไถ่ดินฟ้าอากาศ แล้วปีนี้ไปเจอกันอีก โดยองค์จำเราได้ไหม หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าเขาน่าจะจำได้นะคะเจอกันรอบนี้เขาก็ยัง nice เหมือนเดิมเลยน่ารักค่ะแต่ตอนนี้เขาน่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะต้องทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย โพสต์รูปไปมีคนเข้ามาแซวเยอะเลย ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับของโดยองค์หนูก็ดีใจที่ทุกคนยังให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็อยากเห็นรูปเรากับโดยองค์คู่กัน แล้วตอนนี้ไทยผู้หญิงเอเชียตัวเล็กกำลังมาด้วย จริง ๆ ดีใจค่ะเมื่อก่อนจะไม่ค่อยเซลเท่าไหร่คิดว่าเราตัวเล็กเกินไปหรือเปล่า เพราะแต่ก่อนนางเอกจะตัวสูงเลยรู้สึกดีใจขึ้นมานิดนึงแล้วพอแบบโลกมันหมุนเร็วเนื้อตอนนี้สาวเกาหลีตัวเล็กๆกับผู้ชายตัวสูงกำลังเป็นที่นิยมด้วย แล้วกับงานการแสดงอย่างอื่นล่ะ อยากรับมากเลยค่ะยิ่งถ้าเป็นหนังอินดี้อยากลองทำมากเลยหนูรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในตัวบทละครที่ค่อนข้าง mass มาหลายเรื่องแล้ว เลยอยากไปลองในทางอินดี้ดูบ้างอาจจะเป็นหนังอินดี้ที่คนไม่ต้องรู้จักเยอะ ก็ได้หนูก็ยินดีรับเล่นคือเรารู้อยู่แล้วว่า หนังอินดี้จะมีงบที่ค่อนข้างน้อย แต่หนูยินดีรับเพราะอยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะบางทีเขาอาจจะไม่กล้าติดต่อหนูมา เพราะเห็นว่าหนูเล่นแต่อะไร mass mass มาเยอะกลัวว่า เขาเองจะงบไม่พอเลยไม่อยากชวนมา cast หรือเปล่าอยากให้ลองติดต่อมาก่อนนะคะ เรื่องค่าตัวสามารถคุยกันได้เลยเพราะหนูอยากเล่นจริงๆ